ปลื้มจิตเผยคำพูดโค้ชอ๊อดฟังแล้วเจ็บจี๊ดก่อนใช้เป็นแรงฮึดพาทีมคว้าแชมป์เอเชียหน่องปลื้มจิตถินขาวหนึ่งใน7เซียนตำนานวอลเลย์บอลหญิงไทยย้อนคำพูดโค้ชอ๊อดฟังแล้วเจ็บจี๊ดก่อนจะเปลี่ยนเป็นแรงฮึดพาทีมคว้าแชมป์เอเชียปี 2009 หน่องปลื้มจิตออกมาย้อนความหลังที่ไม่เคยลืมเคยโดนโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในขณะนั้นดุหลังเกมพ่ายญี่ปุ่นในศึกชิงแชมป์เอเชียปี 2009 ว่าขอบคุณนะ ที่ทุกคนแสดงความโง่ให้โลกเห็นหน่องเล่าว่าที่ผ่านมาเราแพ้ญี่ปุ่นก็เป็นเรื่องปกติอาจารย์ออสมาพูดแบบนี้เราก็ทะเลาะกันทั้งทีมก็ทะเลาะกันโค้ชออสงอนออกไปไม่ยอมนัดซ้อมก็เลยปรึกษาหารือกับโค้ชยะและโค้ชด่วนว่าจะต้องเอาชนะโค้ชออสให้ได้ถ้าเราผ่านเข้ารอบชิงจะต้องให้โค้ชออสวิ่งรอบโรงแรมให้ได้แล้วเราผ่านญี่ปุ่นชิงกับจีนชนะ 3-1 ได้แชมป์เอเชีย 2009